อย่างนี้ต้องจุก จุกเฮ้ยมันไล่มาโอ้โห โอ้ โห เอาล่ะผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแมป Forsaken
ไอ้ดำ
และก็ใช่แล้วทุกคนวันศุกร์ที่ สิบสาม นี้ก็เป็นอีเวนต์ของเจสันก็คือตามที่ผมอ่านมาแล้วก็คือเจสันจะเก่งขึ้นมากๆเลยจะตีแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็อื่นๆด้วย เนอะโฮชิโนะจังถ้างั้นก็ไปรับชมกันเลยทุกคนไป มาแล้วผมมาแล้วเอ้าทำไมแอนิเมชันเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย เฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วทำไมผมวิ่งได้แค่ห้าสิบห้าเองอะคืออะไรอะ หืมอยู่นี่ใช่ไหมหืม โอ้ทำไมผมวิ่งได้แค่นี้เนี่ยเหนื่อยเร็วเหลือเกิน หืมอุ้ยตีเข้าสี่สิบเลยเหรอจะหนีไปไหน หืมจะหนีไปไหน หืมอุ้ยตีทีเดียวกับตาเลย เปิดตาเลย
Nope.
หืมโอ้โหพุ่งไปโคตรไกล
Nope.
หืม โอ้โหตีไม่โดนเลย
Nope.
หืมหืมเห็นอยู่นะผมเห็นอยู่นะ หืม หืม หืมคอขาดเลยโอ้ยปิวเลยเฮ้ยใครใครเนี่ยแกแกคือใครมันนี่อยู่นี่เลย หืม หืมโอ้ไม่โดนแก แกโดนฉันตีแล้วแกต้องโดนฉันหมายหัว กลับมานี่หน่อยนี่ หืมโอ้ทำไมมันตีช้าเองเลยเนี่ย หืมเก่าเหรอมานี่ แกมานี่ หืม บล็อกอะไรโอ้โหผมร่วงไปหน่อย หืม โอ้ยโดนกับดัก หืมยังไงไอ้เจ้าแท็บบ้าบอ หืมเจอแล้วเจอเหยื่อแล้ว หืม
โอ้ไม่โดน
แกมานี่เดี๋ยวนี้เลยไอ้เจ้าแท็บวางกับดักดีนักเลยไอ้ผ้าคลุม ไอ้ ผ้าคลุมหืมเอ้าผมโทษอะไรอ่ะ โอ้ย หืมผมเห็นหมดแล้ว แก แก
Nope.
แก แก โอ้ยผมโดนยิงแกจะไปไหน ไอ้เจ้าชาว แกมานี่เดี๋ยวนี้เลย แกอยู่นี่เอง หืม หืมคอขาดเลยอุ้ยเจสันตีแรงมากเลยทุกคนไอ้เจ้าผ้าคลุม โอ้โหมันวางอะไรกันเนี่ยโอ้โหสองตัวเลยโอ้ยโดนแก
Nope.
หืมโอ้ไม่โดน
Nope.
หืมโอ้โห หืมจะไปไหนหืมเหลืออีกสองคนทุกคนอืม อืมแกทำใครไว้ ผ้าคลุม สุดโหดอย่างนั้นเหรออ้าว หืม หืม โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเพลงสุดโหดขึ้นแล้ว แก กลับมา หืมเอ้าตีไม่โดนโอ้ผมวิ่งได้แค่สิบห้าผมจะวิ่งทันมันเนี่ยโอ้มันจุกมันจุก
ไม่ไหวแล้ว
หืม ผมชนะเลย หืม เจสันมาอีกแล้วอุ้ยภาพโคตรกากเลย อุ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอะถือขวานมาด้วย เฮ้ย เจสันถือขวานเฮ้ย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 เจสันถือขวาน เฮ้ยเจสันเหลี่ยมเจสันเหลี่ยมมาเจสันเหลี่ยมมา หืม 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 ไปแล้วเจอไม่อยู่แล้ว โอ้มันยังไล่ไม่หยุดมาแล้วมันมาแล้ว
จะมึงเจอกูไอ้เหี้ย
ว้าวไปผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว อย่างนี้ต้องจุกจุกโอ้ยมันไล่มา โอ้โห โอ้ โห ตีไกลมาก โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนช่วยด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตีแรงจังโอ้ ชิบหายแล้วทุกคนชิบหายของจริงกรรมตามสนองเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กูแตก
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น ผมจะลุ้นทำไมเนี่ยเหลืองนี่ตายแน่นอน นั่น อุ้ยเจสันอีกแล้วโอ้โหอุ้ยน้ำกระป๋องไม่เก็บเลยน้ำกระป๋องสุ่มก่อน อุ้ยต้นไม้ก้อยบางจังเลยเนี่ย อืมสุ่มสุ่มสุ่ม อุ้ยตรงนั้นมียา ยา เก็บมาก่อนเลยเฮ้ย ทำไมผมดวงดีจังเลยอ่ะสุ่มเลือด เฮ้ย นายเหมือนกับเราเลยเพื่อนแต่นายเป็นบล็อกเหลี่ยมๆอ่ะ เฮ้ย แกใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเจสันมาเจสันมา สุ่มเลือดโอ้โห ได้ปืนแล้วผมได้ปืนแล้ว เก๋าเหรอหืม ฮะ อุ้ยมันวิ่งไล่วิ่งไล่ทหารวิ่งไล่ทหารผม เฮ้ยเดินชิวเลยเดินไล่กันชิวเลย หืมเดินไล่แล้วเดินไล่แล้วหืมหืมจุกจุกคิงจุกคิง อุ้ย อุ้ยทุกคนผมสุ่มเลือดเล่นๆผมได้ตั้งร้อยสิบเก้าแน่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยทุกคนสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเพื่อนปั่นไฟไม่บอกเลยเดี๋ยวเราปั่นช่วยผมมีเลือดเยอะแล้วแล้วก็มองหลังด้วยเดี๋ยวมันมา เอ้าไปได้เวลายิงฆาตกร ผมจะแก้มือจากรอบที่แล้วเฮ้ย เพื่อนวิ่งอะไรมาโอ้โหนอนตายแลดเลยเฮ้ยมันอยู่นั่น มันอยู่นั่น
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โอ้โห ปืนไม่ออก โอ้โห อือหือ ปืน เฮ้ย เพื่อนเราจะวิ่งมาทางนี้ทำไม ไปดิเพื่อน จ่อยิงขนาดนั้นปืนไม่ออกเฉยเลย ได้ยังไงกัน อืม อย่างนี้ต้องพันยาเลย อุ้ย โอเค เลือดร้อยแล้ว เลือดเต็มแล้ว พร้อมไฟ ผมมีปืนอยู่ อะไรนี่ หมวกกิ้งไปไหนเนี่ย หมวกไอ้หมอนี่เหรอ อุ้ย
สวัสดีครับ
เจอแล้ว อุ้ย มันเจอผม มันเจอผม วิ่งไล่ไม่ทันนะซี่ ขาสั้นนะซี่ วิ่งได้ห้าสิบห้าซี่ว้าย ผมขอโทษครับพี่ อุ้ย แต่ลืมไปเขาวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวเจอสเต็ป โอ้ ปืนไม่ออกสองนัดเลย โอ้โห อือหือ จะซวยไปไหนเนี่ย โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เอ้ย เฮ้ย ทหารช่วยด้วย ทหารช่วยด้วยครับ พี่ทหารมันมาแล้ว อุ้ย ขอบคุณครับ ขอซุ่มก่อน พี่เดี๋ยวก่อนนะ พี่ทหารกำลังโดนโจมตีนี่หว่า ลืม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  ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษ โอ้ มันไม่ออกสามนัดเลย โอ้ย มันไม่ออกสามนัดเลย พี่ทหารครับ ผมมาบังกระสุนให้ เอ้ย บัง บังมีดให้ โอเค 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 ทุกคน เกมกากโถ่ทุกคน ผมยิงไปเมื่อกี้ไม่ออกจากนัดเลยอ่ะ ไม่ออกสักนัดเลยอ่ะ เก๋าเหรอ หืม อุ้ย เจสันอีกแล้ว โอ้โห เจสันเทาเลย โอเค โอเค มาสักที รอนานเกิน สุ่มก่อน อุ้ย สุ่มได้อีกแล้วอ่ะ สุ่มเลือด เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ผมปิงนี่หวะ เฮ้ย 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 มันไล่ฆ่าเพื่อนอยู่นี่หวะ เลือดเก้าสิบเอ็ดคุ้มอยู่นะ อุ้ย ฆาตกร ฆาตกรวิ่งไล่คนตรงนั้นเต็มเลย ผมต้องไปช่วย ผมคือฮีโร่ ผมคือฮีโร่ ผมต้องไปช่วย
หายตัว
เกมหัวคุยชาติไหนจะยิงออกเนี่ย โอ้โห มันวิ่งมาแล้ว โอ้โห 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มันมาแล้ว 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 มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว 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 โอ้โห โอ้ย ตีเจ็บเหลือเกิน ยี่สิบเจ็ด ตีเม็ดเดียว โอ้โห จี เอ็ม จี เอ็ม ครับ จี เอ็ม ครับ โอ้โห ทำไมมันตีอย่างนั้นเนี่ย
ไซค์
โอ้ สุดท้ายก็มาเจอกันที่ตอนจบ โอ้ โอเค อุ้ย ฆาตกรมาแล้ว ฆาตกรเจสันถือกรรไกร อุ้ย เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน เอาแมปไม่โหลด ดินน้ำมันเฉยเลย Free Fire
กูบอกเลยนะกูเจอมึงที่ไหนนะกูฆ่ามึงแน่
เอ้า เฮ้ย โอ้โห จะบ้าตาย โอ้โห มันเล็งผมแล้ว โอ้ย ปางตายเลยผม โอเค พันยาก่อน โอเค พันยา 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 โอเค พันยาเสร็จแล้ว สุ่มเลือด อู้ เก้าสิบหก ถือว่าใช้ได้ เฮ้ย มันมา โอ้โห โอ้ ปืนไม่ออก โอ้โห โอ้โห ผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้วนะทุกคน เอา
ไอ้ดำ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน คลิปนี้แย่มากเลยทุกคน หรือว่าเป็นเพราะการแต่งตัวของผมนะ Sorry Girl I'm Gay เนี่ย แล้วก็ลุงโฮด้วย <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย Sorry Girl I'm Gay.